สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีไปทางท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยครับผม อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู อ่า ตรงนี้มันจะมีรังตออยู่รังหนึ่งครับ เฮ้ยนั่นมันบินออกมาแล้ว นี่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 เฮ้ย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  เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันมองหน้าผมอยู่ครับ มันมองหน้าผมเลยเมื่อกี้ มันน่าจะเป็นหน่วยสอดแนมครับ รังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ น่าจะกำลังกำลัง กำลังสร้างรังครับ แต่ว่าอาจารย์ออสจะขุดมานี่ ไม่รู้ว่าจะมาโดนหรือเปล่านะ วันนี้นี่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 บินว่อนอยู่นี่นี่เห็นไหมนี่ นี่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  นี่ กำลังสร้างรังครับมันบินเข้าแล้ว มันจะเข้าไปในรังแล้วครับ อู้ หน่วยสอดแนมออกมาอีกแล้ว นี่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  เออมันโตใหญ่หรือเปล่าวะเนี่ย ตัวโตตัวโตเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ไป เราอย่ายืนตรงนี้นานครับเดี๋ยวโดนมาเล่นงาน ไปดูจานออสดีกว่าไป ไม่รู้ว่าขุดมาโดนหรือเปล่านะรอลุ้นกันครับรอลุ้น อ่ะมาชมการทำงานของ เจ้าสมพงษ์กันต่อครับทุกท่าน ภารกิจขุดร่องรอบ พื้นที่นานะครับตรงนี้สิบห้าไร่ครับ วันนี้วันที่สี่ครับ เสียงก็ นิ่มมากครับนิ่มมาก ตรงนี้จะขุดได้ไม่ลึกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าดิน เป็นดินทรายครับเป็นดินทรายมันพังครับ เนี่ย เหยียบได้ไหมนี่เฮ้ย เละเลย เหยียบไม่ได้ ขุดได้แค่นี้เหรอ ขุดลึกมันพังนะปาเนาะ
จ้ะเอาแค่นี้
เอาแค่นี้ครับ อ๋อตรงนี้เจาะหลุมไว้ นั่นไง เจาะไปมันก็ไม่เป็นไรได้ล่ะ นั่นนะ
น้องคงกลัวดินพังอีกว่าให้เจาะลึกกว่านี้หน่อยคงกลัวมันพัง มันจะพัง
อืม ช่วงมุมก็เจาะหลุมครับ เจาะหลุมไว้ หน้าฝนน้ำมันมาทางไหนปะ เนี่ยมาถนนนี้ป่ะ อ๋อลาดไปหารถกระบะผมนู่นนะ
มันต้องตรงนั้นมันต้องปลูกมันต้องปลูกตรงนั้น
อืม แจ๋ว นี่ครับแปะแปะไว้ ให้มันแน่นหน่อย
ด้านนี้ไม่ต้องปลูกหญ้าแฝกหรอก
ครับ ปลูกได้เลยได้นี่
จะปลูกได้
กำลังขึ้นดีเลยตอนนี้ดินกำลัง ชื้นๆดินกำลังเปียกๆอยู่ครับ
จะเอาต้นไม้มาลงก็กลัวแดดเผา
โอ้ ฟืด เจ้าของเขาน่าจะดู น่าจะได้ดู YouTube อยู่นะ ดูไหม
ไม่แน่ใจ
เขาน่าจะดูนะ น่าจะได้ได้ดูดูคลิปผมอยู่
อันนี้เข้าเวรถ้าไม่เข้าเวรคนก็
อ๋อ นี่เข้าเวร เป็นทหารเรืออยู่ไหนครับ
สัตหีบจ้ะ
สัตหีบ คือ ตรงนี้ทำไมไม่ได้ปลูกอะไรเลยนี่ว่า ปลูกมันไม่สวยป่ะ
ไม่ตอนแรกว่าจะปลูกจะปลูกข้าวหว่านถั่วเขียว
นี่นะ
หว่านถั่วเขียวทิ้งเก็บถั่วเขียวออก
อ๋อ
ไม่ได้ เข้ามาทำไม่ได้ทางทางมันเข้ามาไม่ได้
อ๋อ หน้าฝนเข้ามาไม่ได้เลย
จ้ะก็เลย
โอ้
ก็เลยปล่อยทิ้ง
ครับ น่าจะถมขึ้นสักหน่อยเนาะ ถมให้มันสูงสักหน่อย อย่าให้มันเป็นทางน้ำ ทางเนี่ยมันเป็นทางน้ำไง ถ้าถมสูงเป็นหลังเต่ามันก็โอเคเลยอะสวย
ก็ทำทางแค่เกษตร เห็นไหม มันน่ะเน่าทิ้งตรงนี้ก็เน่าตรงนี้ก็เน่าเน่าทุกอย่าง
<laughs> มันเน่าแล้ว
จ้ะ ทำได้
ตายน้ำ มันอมน้ำดิ
มาเอาก็มาเอาออกไม่ได้ นี่แหละเสร็จนี่แหละจะให้รถไถ
ไถในสวนนี่นะ
จ้ะ
ต้องพันสามเด้อ พันหกไถไม่ได้หรอกมันไม่เข้านี่นี่ไอ้หญ้าเนี่ย ต้องใช้พันสามไถ
ตอนแรกว่าจะตัดพวกรถไถบอกไม่ต้อง ก็บอกให้เขาไถไปเลย
ครับเอาพันสามเลยลงเลย ต้นกล้วยเอาไว้ป่ะ
จ้ะมันเป็นแนวอยู่
อ๋อ
แถวเป็นแถวอยู่ ไม่แน่ใจนะทำไม่ดีเหมือนฟันมันเป็นโรค
ครับ
สังเกตดู
เดี๋ยวลองไปดูน้ำ น้ำมันซึมออกดีไหม โอ้มันเป็นดินกะทิเด้ข้างล่างน่ะ เป็นดินกะทิครับ โอ้ ปุ้งกีนี้นะ เท่าที่มีคนแนะนำมานะครับไม่รู้ว่า เซียนแมคโครหรือเปล่าที่เขาแนะนำมานี่ เขาบอกว่าปุ้งกีนี้เนี่ยต้องตักช้อนอย่างเดียวครับ ตักช้อนตักช้อนค่อยๆตัก ช้อนมาทีละนิดทีละนิดใช่ไหม อู้ เห็นไหม มันต้านดีมากเลยอะ ต้องช้อนมาทีละนิดครับ ฟันนี่จะใช้ได้นานไหมเนาะฟันนี่ อึบอึบ อึบ โอ้โห ถ้าเจอดินแข็งหรือดินลูกรังนี่ไม่ไหวนะครับ ต้องมีฟันสักสองซี่อยู่ข้างล่างนะ ปืดเออ สวยงามมากสวยงามมาก ตายสิ มือต้องนิ่งมากเลยนะครับ คนขับนี่ เนี่ยเนี่ยมือต้องนิ่งมากครับ จานออสแบบว่าต้องนิ่งสุดๆเลยอ่ะ โอ้โอ้ เจออะไรวะ ตอไม้หรือเปล่าอาจารย์ ได้ยินเสียงชัดเจนเลยกรอก ดูใกล้ๆหน่อยดิ เดี๋ยว ฟึบ เออ แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ เจ้าสมพงษ์นี่ซื้อมายังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าทางเจ้าของเขาถ่ายมานานหรือยังครับผมยังไม่ได้ถ่ายเลยนี่ ก็ลงงานแล้วครับ งานแรกที่ไปลงก็เป็นงานรื้อป่าเคลิ่งป่าครับ ตัวนั้นได้ไป อ่าหนึ่งหมื่นหกพันบาทงานตัวนั้น ส่วนงานตรงนี้ตรงนี้ก็น่าจะมาก็ มานี่สี่วัน ก็มันจะมีงานต่อครับเป็นงานชั่วโมงครับขุดชั่วโมง น่าจะได้อยู่ประมาณอยู่นี่น่าจะได้ประมาณอ่า ห้าหมื่นน่าจะได้ครับห้าหมื่น บวกหมื่นหก เป็นหกหมื่นหกแล้วครับ ทำงานยังไม่ถึงเดือนนะท่านผู้ชม ทำงานแค่ไม่กี่วันนะครับ งานชั่วโมงนี้ได้เงินดีครับ ดีกว่าดีกว่างานวิ่งดินซะด้วยครับ แล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ ก็คือ คนขับแมคโครมาอย่างเงี้ยเราก็มีแค่ ซื้อข้าวกล่องมาให้ กินเช้าเที่ยงเย็นแค่นั้นแหละครับ โอ้เป็นต่อแล้วนะ ถ้างานดินต้องรับผิดชอบเยอะครับไหนจะค่ากับคงกับข้าวทีมงานหกล้อ แต่บางเจ้านี่บางเจ้าเขาก็ บางทีมงานนะบางเท่าเกะเขาก็ให้กินกันเองนะครับหกล้อ นี่เป็นบางเท่าแก่นะเขาก็รับผิดชอบแค่รถแมคโครเขา ลูกน้องเขาแค่นั้นแหละ ก็มีครับแบบนี้ก็มีครับ ก็คือหกล้อให้หากินเองเลย แล้วแต่ใครอยากกินก็หากินเองเลยครับ โอ้ดูมันไป สวยงามมากครับ เอออุ้ยตัวอะไรวะ ต้องเล็งดีมากเลย เออ ทรายอย่างสวยเลย ไม่ถึงไม่ถึง นี่กันน้ำไว้ไม่ให้น้ำเข้าครับ หายามาปลูกเลยเด้อยาย หายามาปลูกบนนี้ไว้เลย เดี๋ยวมันก็เกิดเองแหละมั้ง
ไม่ไม่ได้จะปลูกหญ้าแฝกเลย
ครับ
ก็ บ้านมันเป็นกระท่อม
แล้วแกจะทำทำบ้านทำกระท่อมอยู่ตรงไหนอ่ะ
ค่ะ
ตรงสระเลย
ค่ะ
ไอ้ที่ให้เกลี่ยตรงนู้นนะ
ได้
ทำฝั่งนู้นบ่ ฝั่งทางนั้นนะ
ตะวันออก
ตะวันออก
ได้
มันใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่
คูมันใหญ่ไหม
นะ
คูมันใหญ่ไหม ครับ คู
ด้านนะ
คูสระน่ะ
ค่ะ ก็ใหญ่อยู่นะ
อ๋อต้องเกลี่ยไว้ใช่ไหม
แต่จะให้เคลียร์ฝั่งโน้นที่น้องทำ เอาไว้มันยังไม่เรียบร้อย
ครับ
แต่ก็บอกว่าให้จะให้ขุดบ่อห้องน้ำไว้ กลาง
อ๋อ
ไว้ ถ้าตามไม้บ้านใหญ่มาก
โต นี่นะ บ้านใหญ่
ถ้าตามไม้ถ้าไม่ตัดไม้ไม่สวย
ครับ
เสาเก้าต้น สี่เมตรสี่เมตรอ่ะ
อ๋อ ครับ ฟึบ
ซื้อไม้เข้ามา บ้านเก่า ไม่เป็นกระท่อมแล้วเป็นบ้านเลย
เป็นบ้านเลยป่ะ
ไม่เป็นกระท่อม
ไม่ใช่กระท่อมแล้วเป็นบ้านเลยนะ
เป็นบ้านเลย
ครับ อ่ะ แกจะมาอยู่ที่สวนครับบ้านปลายของชีวิต บางคนก็อยู่กรุงเทพเบื่อแล้วอยากมาอยู่ตามไร่ตามสวน บรรยากาศธรรมชาติ เสียงนกเสียงกา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา โอ้เป็นได้ดีดิ ปลูกผัก ตอนเย็นก็ต้มปลากินต้มไก่กินครับ กินกับผักปลอดสารพิษที่เราปลูกเอง สุดจัดเลยครับ
ไป
ฮะ
ยางนาก็ใหญ่แล้ว
นี่นะ
จ้ะ
ที่ไหน เอายางนามาปลูกบ่ อ๋อ เอายางนามาปลูก
ชีลาโมเป็นดง
ครับ
บ้านมันแรง
อ่ะ
ไม้ไม่ได้ขนาดนี้
โอ้ เดี๋ยวรอชมกันในคลิปต่อไปครับว่าตรงไปถึงตรงมุมนั่นน่ะ อาจารย์ออสจะโดนตอไหม ตัวต่อตัวต่อกำลังสร้างรัง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ ภารกิจเอาต่อครับด้วยแมคโคร <laughs> เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งข้างในแล้วแหละ อ่าเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ